เหรียญเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ นี่เป็นเหรียญหลังเรือรบนะครับจัดทำโดยจังหวัดชุมพรนะครับ นี่ปี 2523 นะครับ รุ่นนี้ได้หลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าสารลอยนะครับปลุกเสกเดี่ยวบนเรือรบนะครับผม นี่มีประสบการณ์มากมายนะครับ มาส่งกันดูนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญบล็อกคลื่นยาวนะครับผม นี่ใบหน้าของหลวงพ่อสงฆ์นะครับ เหรียญนี้เป็นเนื้อทองแดงรมมันปูนะครับ นี่ให้สังเกตนะครับมีเม็ดตานะครับทั้งสองข้างนะครับมีเม็ดตา นี่ไหลผมมีความคมชัดนะครับมีลอนผมหลายๆลอนนะครับ นี่ พื้นเหรียญนะครับมีความเรียบตึงนะครับ ตัวอักษรนะครับคมชัดนะครับ นี่ ด้านข้างด้านขอบนี่ก็ต้องเป็นแท่งนะครับ นี่ตัวอักษรนะครับคมชัดมากนะครับ นี่ เครื่องราชนะครับเครื่องราชของเสด็จพ่อนะครับ นี่ให้จำใบหน้าของเสด็จพ่อให้ดีนะครับ นี่จะต้องเป็นใบหน้าหล่อๆแบบนี้นะครับ ในส่วนของบล็อกคลื่นยาวนะครับ นี่คราวนี้มาดูด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังจะมีครุฑนะครับ แล้วก็มีเรือรบนะครับแล้วก็เขียนอนุสรณ์ 5 เมษายน 2523 นะครับ รอเรือรอลิงนะครับชุมพรณหาดทรายรีนะครับ นี่ มาดูที่ครุฑนะครับครุฑต้องมีความคมชัดนะครับ นี่ดูขนปีกครุฑนะครับมีความคมชัดลึกนะครับ นี่ พื้นเหรียญนะครับมีความเรียบตึงนะครับ ดูเรือรบนะครับเรือรบมีความคมชัดนะครับ บล็อกคลื่นยาว จะต้องมีกลุ่มคลื่นบริเวณนี้หลายๆเส้นเลยนะครับ นี่หัวเรือนะครับ นี่ ก็ด้านหลังนะครับ ก็จะมีคลื่นยาวมาประมาณนี้นะครับเรียกบล็อกคลื่นยาวนะครับ นี่ดูตัวอักษรนะครับมีความคมชัดนะครับ นี่ พื้นเหรียญนะครับมีความเรียบตึงนะครับ นี่ดูมีเส้นรัศมีบนพื้นเหรียญนี่คือว่าเป็นเหรียญปั๊มที่ชัดเจนนะครับนี่ดูขอบข้างๆนะครับ มีเส้นรัศมีเล็กๆเล็กๆนะครับ นี่หูเหรียญนะครับ หูเหรียญมีเนื้อเกินนะครับ นี่ แล้วก็กรอบข้างนะครับ เป็นกรอบข้างปั๊มนะครับ แล้วก็มีรอยฉีกขาดนะครับ นี่ทั้งสี่ด้านก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ปั๊มแล้วก็มีรอยฉีกขาดนะครับ ได้จำนวนสร้างที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ แต่ว่าเลือกดูที่บล็อกที่หลวงพ่อสงฆ์ปลุกเสกนะครับก็จะมีบล็อกคลื่นยาวบล็อกคลื่นชิดนะครับ แล้วก็บล็อกเขตไม่มีรอเรือนะครับ ซึ่งเป็นที่ยอมรับว่า ทันในวาระหลวงพ่อสงฆ์ปลุกเสกเดี่ยวบนเรือรบนะครับ เรื่องราคาเล่นหานะครับชั่วโมงนี้ก็อยู่ที่หลักร้อยปลายๆนะครับ ขึ้นอยู่กับความพอใจและความสวยงามของเหรียญนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับรบกวนช่วย กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรมาแนะนำกันอีกนะครับ นี่ รวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ กดติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันนะครับ ขอบคุณครับ